สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้ ก็มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพปกติดีนะครับ แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะลงคลิปมาให้ดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้วันนี้อยากไปบ้านนะครับ
ยางอะไรก็ใช้ไม่ได้เก่า พอเปลี่ยนปุ๊บขี่ไปได้ไม่ถึง10 นาทีแตกอีก
ก็คือขับรถมาดีๆอ่ะ มันมีหลุมที่ใหญ่มากเลยที่ว่าเป็นถนนที่เราไม่คุ้นเคยเนาะพอดีก็ใช้ความเร็วมาประมาณสัก80นี่แหละพอขับมาถึงหลุมตรงนั้นนะมันดูไม่ออกเลยอะมองไม่ออกเลยว่าตรงนั้นเป็นถนนนะเป็นหลุมเพราะมันจะขนาดใหญ่มากมันมีรถอยู่แค่2คัน คันนึงก็คือของพี่ที่มาช่วยผมคือแกตามอยู่ข้างหลัง ผมก็พอแซงแกมาผมก็เลยเหยียบส่งมาประมาณสัก80นี่แหละ ก็เพราะว่าถนนมันโล่งมันไม่มีอะไรเป็นถนน ขนาดใหญ่อ่ะ4เลนนะไป2กลับ2อะไรเงี้ย นะผมก็วิ่งขวามาเลยโอ้โหพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงปัง แม็กถึงกับแตกเลย ผมก็นึกว่าแค่ยางแตกธรรมดาแม็กแตกแล้วผมประคองรถเข้าข้างทางแล้วก็จอดแล้วก็ กำลังยืนงงๆอยู่ว่าจะเอายังไงดีแต่วันนี้ก็โชคดีอย่างคือผมพกเครื่องมือแล้วก็ไปสแตมป์ยางอะไหล่ไปเตรียมมาเรียบร้อยเลยไม่รู้คิดยังไงนะวันนี้ ก็เลยพี่ก็เลยโบกมือพี่เขาก็เห็นน่าจะเห็นรถเราเพราะว่าแกตามอยู่ข้างหลังแกก็เลยจอดแล้วลงมาดูกับ น้องคนหนึ่งนะครับทราบชื่อภายหลังว่าพี่นายกับน้องเบิร์ตก็ขอบคุณพี่ทั้งสองคนนะครับที่มาช่วยแล้วก็มาเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็บอกว่าขับมาตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าคนที่ไม่เคยมาแถวเนี้ยเนาะก็จะเจอแบบเนี้ยหลายคันและคันที่ตามหลังผมมาตอนเปลี่ยนยางก็มีลงนะแต่มันไม่แตก ลงประมาณ3คันอ่ะเน้นๆเลยปั้ง น่ากลัวมากนะครับก็ระวังกันนิดนึงนะครับพี่น้องถ้าขับรถกลางคืนเนาะทางที่เราไม่เคยอ่ะ ไม่คุ้นเคยไม่เคยวิ่งอ่ะมันก็จะมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงเนาะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับผมเคยวิ่ง 2-3 รอบนะแต่หลุมนั้นปกติมันไม่มีนะเพราะว่านี่มันจะเกิดจากฝนตกแล้วเป็นหลุมแอ่งขนาดใหญ่ๆมากพอลงไปไม่ได้เบรกเลยครับกระแทกทีเดียวล้อแตกเลยคือล้อแตกมาถึงล้อแม็กเนี่ยแตกออกไปเลยโอ้โหอันตรายมากๆนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ปลอดภัยดีเดี๋ยวมาปล่อยปลากันวันนี้ซื้อปลามาขนาดใหญ่เดี๋ยวมาดูว่ามีปลาอะไรบ้าง โอเค เอาแล้วพี่ภูนี่ผมจะปล่อยปลาให้ดู
ตอบว่าต้องดูฝั่ง
เอาตัวไหนดีก่อนเอาตัวนู้นก่อนเลยนะหรือว่าจะเอาไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่า ปลานี่ชอบไอ้ตัวนี้มากเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าปลาอะไร ก็ไป หอบหิ้วกันมาจาก สวนจตุจักรนะครับ เพราะว่าตัวนี้ <laughs> อยากได้มากเลยขอแม่ค้า เขาซื้อไป หลายบาทอยู่เนาะ เป็นคน อย่าง นี่ สวยไหมครับ
ป่า
ปลาอะไรน้องภู
ไม่รู้
ปลากระโห้ครับน้องภูครับ ปลากระโห้ไซส์นี้จะเป็นไซส์ใหญ่แต่เคยมาปล่อยแล้ว2ตัวนะแต่เป็นไซส์เล็กกว่านี้ ก็ไม่รู้ว่ายังอยู่กันหรือเปล่านะไม่เคยเจอเลยตั้งแต่ปล่อยแล้วเนี่ย เอาเลยนะครับ กระโห้สวยๆตัวนี้อ่ะ ลงน้ำไปปุ๊บ ไปหรือยังไปหรือยัง ไปลูก มาแล้วโน่น ไปแล้ว
ปลาอะไรอะ
หายไปแล้ว
ตัวเล็กๆ
นี่ก็คือ ปลายี่สกนะครับปลายี่สกก็เป็นปลาน้ำจืดขนาดที่ว่าตัวใหญ่เหมือนกันไอ้นี่มันไอ้บึก โอเค ไอ้บึก10ตัว <laughs> โทษทีเมื่อกี้ดูผิดตายแล้ว ไอ้นี่แหละยี่สกยี่สกไอ้ตะกี้มันปลาบึกไซส์ใหญ่ตัวเนี้ยไซส์ พี่คนนี้ก็ขายแค่ตัวละ25 บาทเนาะไซส์ใหญ่ ปลาบึกตะกี้เนี่ย10ตัวแต่อันนี้ยี่สกยี่สกนี่ สวยไหม
ที่สุด
ยี่สกหางแดงเหรอ
ครับตัวละ 20 บาทนะครับ เนี่ยลำตัวจะยาวๆนะจะต่างกับปลากระโห้นะปลากระโห้จะสั้นๆอ้วนๆนะอันนี้จะยาวๆนะตัวยาวๆ โอเค
บอย
ไหน
เห็นแต่
โอ้นู่นโอ้โห ลงน้ำเร็วมากเลยแม่หายไปหมดเลย มองแทบไม่ทัน โอเค เดี๋ยวมาให้อาหารปลากันเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาตอนเช้ากันนะครับลองดูว่า ยังอยู่กันดีไหมโอ้โห อ้วนมากเลยคุณแม่ไอ้ดุกอ่ะ ไปไหนกันหมดเนี่ย แม่ขาดตัวไหนไป
นั่นไงตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวสีส้มอ่ะแม่ไม่เห็นมาเลย มาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่น
เน
นู่น
ระวังใกล้ๆหน่อย
นู่นนู่นนู่น
ไม่
มันไม่ยอมมา
ตัวสีแดง
ดูแม่ดูไอ้ดุกดิ ตัวใหญ่มากเลยโอ้โหแม่ มันบะเอื้อบเลยนะเนี่ย สงสัยมันจะตัวใหญ่มากเลยน้องภู น้องภูได้จับไปกินบ้างยังลูก อ้าวฮะจับไปยัง จับไปแล้วเย้น้องภูขโมยปลาปูไปกินแล้วเอาไปกี่ตัวลูก
สอง
อร่อยไหม
ปลาดุกนะสองตัวตัวใหญ่
อร่อยไหม แม่ทำอะไรให้กินลูกทำอะไร
ปลาดุก
ไม่เอาไปทำแบบไหนลาบหรือว่าย่าง
ย่าง
ไม่รู้ อ้าว ภูไม่ได้กินเหรอ